สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูเต้าหู้ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะค่ะก็กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอากับข้าวง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ จะทำเป็นกับข้าวหรือว่าทำทานเล่นก็เพลินดี วัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้นะคะแม่ลุงใช้สองแผ่น อันนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีถั่วลิสงนะคะ พริกจินดาแดง น้ำส้มสายชู เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ขั้นตอนต่อไปก็นำถั่วลิสงมาคั่วค่ะ ที่จริงถั่วลิสงของแม่ลุงเนี่ยคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อสำเร็จมาจากตลาด แต่พอดีเอามาคั่วอีกรอบเพื่อให้เขามีกลิ่นที่หอมคั่วได้หอมดีแล้วก็นำมาโขลกให้ละเอียดเลยค่ะนำเต้าหู้มาหั่นเป็นชิ้น จะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือว่าหั่นชิ้นแบบไหนก็ได้นะคะ แม่ลุงก็จะหั่นประมาณนี้นำพริกจินดาแดงมาสับ ถ้าใครกลัวเผ็ดนะคะ ให้เอาเมล็ดด้านในออกนะคะก็มาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปหน่อยนึง ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ วันนี้ก็จะทำน้ำจิ้มไม่เยอะนะคะทุกคน ทำแค่พอกินค่ะ ทำถ้วยเล็กๆเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เกลือหน่อยนึง แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีเลย เคี่ยวให้น้ำตาลเนี่ยเหนียวสักหน่อยนะคะ น้ำเชื่อมเดือดพล่านแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป ถ้ากลัวเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ตักถั่วลิสงที่เราโขลกไว้ลงไปเลยนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำจิ้ม น้ำมันร้อนก็นำเต้าหู้ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้กรอบเหลืองดีเลย อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากให้กรอบเหลืองแค่ไหนนะคะ เหลืองกรอบได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูเต้าหู้ทอดเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆ ทานเล่นกันเพลินๆ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนนะคะ แถมอิ่มสบายท้องด้วยค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ